สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกนะครับคนดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ นะครับผลนะครับก็คือ น่าจะนะครับ หลุดนะครับเนาะเมื่อวานนี้นะครับ เข้าแค่เด่นนะครับ วี ไอ พี นะครับ อ่านะครับนั่นแหละครับเข้าแค่เด่นเจ็ดเท่านั้นนะครับ วี ไอ พี นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับนะนะครับหลุดนะครับ อ่านะครับช่วงนี้นะครับหลุด ก็หลุดยาวเลยนะครับเนาะเออนะครับสูตรก็ อุตส่าห์เน้นให้สองนะครับว่าจะมานะครับ เลยไปอีกแต้มหนึ่งเลยไปสามนะครับโอ้ยนะครับเสียดายนะครับนี่เลยครับก็จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกข้อความทุกๆกำลังใจนะครับถึงจะหลุดนะครับก็มีแต่คอมเมนต์นะครับให้กำลังใจนะครับก็อยู่ได้ทุกวันนี้นะครับก็เพราะกำลังใจนะครับจากนะครับสมาชิกทุกคนทุกท่านก็ต้องขอบคุณนะครับเนาะที่ถามไถ่เข้ามาเรื่องสุขภาพนะครับมันก็ดีขึ้นแล้วแหละครับเนาะตานะครับก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับมันก็ นั่นแหละครับมาดูกันครับว่านะครับฮานอยในวันที่ ยี่สิบหกเนาะก็จะมีหวยลาวด้วยนะครับมาดูกันครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับผม สำหรับนะครับฮานอยแรกนะครับ ผลนะครับเมื่อวานนี้เนาะมาสรุปผลก่อนนะครับ ผลฮานอยพิเศษนะครับออกสี่สามสามนะครับสองหก อ่านะครับผมก็ว่ามันจะมีเบิ้ลนะครับแต่มันมาออกเบิ้ลตัวนี้นะครับเออนะครับวันก่อนให้อยู่วันไหนที่ให้สามสามหรือสองสองนี่จำไม่ผิดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยปกติเนาะปกติออกนะครับสี่สามหกนะครับเจ็ดเจ็ดนะครับ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับออกสี่เก้าเจ็ดสองหนึ่งเออนะครับ มันไม่บังเอิญหรอกเนี่ยหลักร้อยเนี่ยมีแต่สี่หมดเลยเนี่ย นะครับทำไงได้นะครับเนาะเขาออกมาอย่างนี้เราก็ต้องไปอย่างนี้นะครับแล้วเออนะครับ มานะครับมาดูแนวทางนะครับในวันที่ยี่สิบหกนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับที่ออกรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับก็จะมีเด่นนะครับก็คือเด่นสองนะครับ แล้วก็เด่นสามนะครับ วันนี้นะครับเด่นเด่นลูดฟันนะครับก็จะเป็นสองนะครับลูดสองเด่นสองนะครับฮานอยพิเศษนะครับ จับคู่ก็จะเป็นสอง ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด สองห้านะครับ สามศูนย์ สามสี่ สามแปด สามห้านะครับ แปดคู่ที่ให้เน้นนะครับส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็จะเป็นสองเจ็ดนะครับแล้วก็ สามเจ็ดนะครับผม หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็จะเป็นเจ็ดนะครับจะมีเจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสองสี่ แล้วก็เจ็ดสองแปดนะครับผมนี่แหละครับสำหรับในน้อยแรกนะครับไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับยังไงถ้าถูกใจยังไงนะครับก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจนะครับว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับทุกๆนะครับช่องทางนะครับก็อ๋อนะครับก็อย่าลืมนะครับไปกดนะครับไปกดติดตามนะครับเพจไว้ด้วยนะครับเพจนะครับเพจคน ดวงเฮงนะครับก็นี่นะครับก็กดไปนะครับตามรูปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นนะครับตรงนะครับให้ดูเนาะนะครับว่ากดยังไงนะครับเดี๋ยวใกล้ๆนะครับน่าจะวันที่ เดี๋ยวเป็นวันอังคารเนาะนะครับวันอังคารนะครับเดี๋ยวผมนะครับมาบอกรายละเอียดให้ฟังนะครับอ่ามีกิจกรรมร่วมสนุกสนุกกันนะครับสำหรับนะครับช่วงวันเกิดผมเนาะก็จะมีกิจกรรมพิเศษพิเศษนะครับที่จะมอบนะครับให้กับแฟนๆทุกคนทุกท่านนะครับยังไงก็รอติดตามดูกันครับในวันอังคารนี่แหละนะครับเดี๋ยวได้ดูได้รู้ว่าจะเป็นอะไรนะครับแต่ก็ไปกดติดตามเพจไว้นะครับเนาะเพจคนดวงเฮงนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยปกตินะครับที่ออกรอบ สิบแปดนาฬิกานะครับสิบห้านาทีนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีเด่นหนึ่งนะครับแล้วก็เด่นสอง อ่านะครับ เด่นเน้นรูดตัวเดียวสองสิครับผมยังมั่นใจว่ามันต้องมาสองนะครับถ้าไม่มาวันนี้นะครับก็คือ ก็ไม่มาแล้วนะครับเนาะ จะมาก็มาเรื่องสองนี่นะครับเด่นสองรูดสองนะครับผมว่ามั่นใจเมื่อวานพลาดไปวันนี้ก็น่าจะมาได้แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนาะอันนี้ผมก็ดูจากสถิตินั่นแหละครับ จากสูตรหลายๆสูตรมารวมกันนะครับ จับคู่นะครับก็จะเป็นสอง สาม สอง ศูนย์ สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับ ตัวกันก็จะเป็นหนึ่ง สองนะครับแล้วก็สอง สองนะครับ หลักร้อยวันนี้ก็จะเป็นหกนะครับจะมีหกสองศูนย์ หกหนึ่งเก้า หก หนึ่งเจ็ดนะครับนั่นนะครับสำหรับในชุดนะครับ ฮานอยปกตินะครับก็เมื่อวานเนาะเมื่อวานผมก็ได้จุดเลขธูปแล้วนะครับก็งวดที่แล้วนะครับได้มานะครับ อะไรอะได้มาเก้านะครับ เก้าห้าศูนย์หรือเก้าศูนย์ห้านี่ครับผมจำไม่ได้นะมีเก้ามีห้าแล้วก็มีศูนย์นะครับ ก็เฉียดไปนะครับอันนี้หวยรัฐบาลเนาะนะครับก็น่าจะเป็นเก้าแล้วไม่งั้นก็ถูกสามตัวแล้วนะครับ เป็นเก้านะครับที่ผมจุดธูปได้แต่มันออกมาหนึ่งนะครับก็สำหรับในงวดนี้นะครับจะเป็นเลขไหนนะครับ ก็นี่แหละครับเลขนี้นะครับ อ่านะครับไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับนี่จะจะเป็นเลขธูปนะครับ ก็ผมจะขอผมขอจากเจ้าที่เจ้าทางนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่นะครับบริเวณที่ผมอยู่เนาะเพราะว่านะครับผมขอตั้งแต่ในงวดแรกนะครับก็ถูกโชคดีไปนะครับในงวด ที่แล้วงวดที่สองนะครับก็นั่นตามนั้นเลยครับได้มาเก้าศูนย์ห้านะครับมีก็ เกือบได้สามตัวแล้วครับในงวดนี้นะครับก็ได้ตัวนี้นั่นแหละครับก็แล้วแต่ดวงนะครับเนาะแล้วแต่ดวงนะครับมาไม่มาอันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลนะครับในงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี นะครับที่ออกรอบ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับวันนี้ก็จะเป็นเด่นแปดนะครับแล้วก็เด่นเจ็ด เมื่อวานนี้พลาดไปนะครับเมื่อวานนี้นี่ ไปเน้นอีกตัวหนึ่งนะครับไปรูดอีกตัวหนึ่งก็มาออกอีกตัวหนึ่งนะครับเจาะไม่มาเลยนะครับหลุดสองวันแล้วเนี่ย วี ไอ พี นะครับส่วนปกตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเด่นแปดเด่นเจ็ดนะครับ เน้นรูดฟันตัวเดียวเลยนะครับก็คือแปดนะครับ วันนี้แปดต้องทำงานแล้วนะครับอย่านะครับอย่าอู้นะครับแปดต้องมาแล้วนะครับ วี ไอ พี นะอ่า ก็จับคู่นะครับก็จะมีแปด สอง แปด สาม แปด ห้า แล้วก็แปด แปดนะครับ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด แปดนะครับ ตัวกันก็จะมีแปด เก้าแล้วก็เจ็ด เก้านะครับ สามตัวนะครับหก แปด สาม หก แปด ห้า แล้วก็หก เจ็ด เก้านะครับนี่แหละครับประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ ฮานอยนะครับในงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบหกมีทั้งหวยลาวแล้วก็หวยฮานอยนะครับก็ขอให้สมาชิกทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สู้ๆคนดวงเฮงจงเจริญคนดวงเฮงจงเจริญขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะครับผม